เกศสวัสดีค่ะ เกศสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะมื้อนี้นะคะเราก็มาพบมาพ้อกันอีกนะคะเนาะมื้อนี้นะคะ เกศกเสียวแนวทางนะคะ ของพี่หมูนะคะ ตามได้นัดหมายไว้นะคะ ว่าวันเสาร์นะคะจะได้โทรสอบถามพี่หมูอุบลนะคะว่า พี่เพิ่นจะให้ตัวใดแนวทางตัวใดบนนะคะ แต่ว่าคลิปแรกนะคะ เกดได้เอาลงให้นะคะ เป็นเลขล่างอย่างเดียวนะคะเพิ่นให้มาชุดเต็มนะคะ 11 12 16 17 นะคะ แต่ว่ามื้อนี้นะคะ พี่หมูเพิ่นจะเน้นให้ย้ำให้นะคะ ฟันให้นะคะ แนวทางมีเขามีหลุดนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน เอาไปพิจารณาเอาเด้อค่ะทางเกดเองก็ได้เอามาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางคือกันนะคะ การบ่เสียเวลานะคะเราจะได้โทรไปสอบถาม พี่หมูไปพร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะว่า พี่เพิ่นจะให้ตัวใด งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2565 นะคะคันท่านใดเข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกียรติกะขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารตัวเลขเด็ดๆแนวทางดีๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเขามารับชม รับฟังแนวทาง ของพี่หมูไปพร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะ
เดี๋ยวผมเน้นให้สองหางบน
ค่ะ
ผมจะเน้นให้83กับ86แค่นี้นะ
83กับ86นะคะ
ครับ ตรงตรง
ค่ะ
ครับแต่เลขล่างนี่ผมเน้นให้เลยว่า16กับ17
16กับ17บ่ต้องกลับเลยแม่นบ่ค่ะ
บ่ต้องกลับเลยครับ เน้นๆเลย
อ๋อ
กลับหลายมันเสียเงินหลายกว่า
<laughs> ค่ะ แต่ว่าเก็บซื้อเลขตัวนี้ที่พี่หมูบอกนั่นล่ะ ให้เน้นตัวนี้ล่ะ เก็บไปฝันเกี่ยวตันกับน้ำ
จังไดกะข้างล่างอ่ะวิ่งเลยเลขวิ่งหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าข้างบนเนี่ย มันจะมีสองตัวเนี่ยมันเป็นขัดขัดกันอยู่นี่คือ3กับ6มันก็จะเป็นอยู่หลักหน่วย
อ๋อ3กับ 6
แต่ขันหลักสิบ3กับ6ก็อยู่หลักหน่วย แต่ว่า8ผมยืนหลักสิบเลยตัวเดียว
ค่ะ
ตามที่เฮ็ดมาที่เคยเฮ็ดเลขมาแต่ก่อนก็เลิกมาเฮ็ดมานานแล้วล่ะเริ่มมาเฮ็ดบางเดือนเมษาจนถึงเท่าเดือนเนี่ยมันบ่เคยหลุดนาฬิกา
ค่ะ
มันเนี่ยเข้าทุกงวดทุกงวดอันซื้อบ่ได้เพราะหยังว่าติเป็นคนเฮ็ดก็มีแต่บอกเขาเจ้าซื้อ
ค่ะ
เขาเจ้าก็แต่โรงแรมเขาเจ้าก็ถือกันคนละ30
อ๋อ
40อยู่
อ๋อ
ผมก็เลยว่าคิดนะว่าเอ๊ะก็เลยเข้าไปเบิ่งคลิปเกดนี่ละ
ค่ะ
เออมันคือเว้าดีแต่ละเอาแนวทางไงเพิ่นก็น่าแหละ
อ๋อ
ผมก็เลยเม่นไป
ค่ะ
ผมเคย
แต่ว่าเม่นเขามา
ตอนที่ว่า
เขา
52ซื้อหลายๆนะ
ค่ะ เม่นตลอดอยู่ค่ะ
ผม
เห็นอยู่ค่ะ
เม่นตลอดนะผมเม่นไปผมฟันให้06กับ52เลยบนล่าง
ค่ะ
ลองเข้าไปเชียร์เบิ่งเด้อ
ค่ะ เห็นอยู่ค่ะเห็นตลอดอยู่ค่ะ
ผมเม่นออกไป บ้านที่ตอนที่ว่า15ผมให้แต่แรกๆแล้ว
ค่ะ
ผมให้ตัวเดียวเป็น15แรกๆแล้วรอบผมก็ว่าเอ๊ะมันเม่นกลับไปเลย ผมก็เลยว่าเดี๋ยวลองเม่นกลับขอเบอร์โทรขอ ID ไลน์กันนะเนี่ย
ค่ะ
อยากให้เป็นแนวทางนะเป็นว่าให้ผมไปโฆษณาว่าเกิดมันเข้าดีเข้าดีจังซี่FC
ค่ะ
สิได้ติดตามหลายๆ
ค่ะ
แต่นี่ก็ยังหลายอยู่บ่แม่นสิหลายหมื่นคนหรอก
หลายอยู่ค่ะ เพราะว่าช่วงหนึ่งอ่ะเกดพักไว้ก่อนนะเกดบ่ค่อยสบายนะคะ
อ๋อ
เกดเลยบ่ได้ไปหาคลิปลง เกือบจะ6 เดือนนะคะ
แต่ว่าคันโตที่เด็ดเท่ากับเขียนไปแค่นี้แหละแต่ว่าคันสิซื้อนำกะผมฟันให้เลยล่างน่ะ
ค่ะ
ผมฟันล่างให้เลยงวดนี้ว่าเลขบนนี่ตั้งเทื่อเข้ามา3งวดมันสิหลุดไปงวดนึงสินะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขล่างโอ้ผมมั่นอยู่ดีมั่นเลยว่าเอื้อยอยู่อุบลเพิ่นยังโทรมาถามเลยงวดเมื่อกี้เพิ่นก็ได้นำอยู่เพิ่นก็ได้นำอยู่100
ค่ะ ค่ะ
15งวดนี้ก็เพิ่นก็มาถามมาได้ตัวใดเดี๋ยวเฮ็ดก่อนเดี๋ยวสิบอกเนาะ
ค่ะ อันนี้เกดนี่อัดเสียงพี่หมูลงคลิปได้บ่คะเนี่ย
แต่ว่าคัน นะครับ อ๋อได้ครับได้
ค่ะ ขออนุญาตอัดเสียงนะคะ
ครับ
ค่ะ แค่ข้างบนนี่ก็แค่สองคู่แม่นบ่คะพี่หมู
แม่นครับสองคู่เน้นๆเลย
สองคู่เน้นๆข้างล่างก็สองคู่แม่นบ่ค่ะ
ข้างล่างกับสองคู่
ค่ะ
แต่ก็จะเอาเลขวิ่งนำก็คือข้างบนนะ
ค่ะ
ให้วิ่ง3ตัวเดียว
สามตัวเดียวนะคะ
แต่ว่าร่องมันจะเป็น6 เท่านั้นตัวกันคือ6แต่ข้างล่างผมให้วิ่ง1
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จับคู่มันก็จะได้แค่16กับ17
ค่ะ16 17
ที่ว่า11กับ12นะผมไม่เห็นแล้วว่า2บ่มี
สองบ่มีแม่นบ่ค่ะ
ครับเบิ้ลก็มายากผมก็เลยตัดออก
ค่ะ
แต่ว่าหนึ่งเลข3ตัวข้างล่างนะมันจะมี167ให้หมุนนี่หั่นล่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยเฮ็ดคำนวณได้ หลัก 10 นั่นมันจะได้ 1 ตัวเดียว เพราะว่า 0 มันติดดับ
ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างน่ะ 0 นี่ดับ ข้างบนผมจะให้เลขดับไปเลย มันจะดับอยู่ตลอด
ค่ะ
มี 9 มี 2 มี 6 นี่ คือข้างบนมันจะดับ แต่มันไปติดเลขเด่นคือเป็นตัวรองอ่ะ คือ 86 อ่ะ ผมให้เป็นตัวรองแต่ว่า
ค่ะ
83 มันก็ฟันไปแล้ว
ค่ะ
แต่แน่ๆ นั่น อย่าลืมว่าข้างล่างให้ติดไว้แน่ น้อยๆ ก็ได้ บอกเอฟซีนำ เน้นมาให้แล้ว แค่นี้
ค่ะ ค่ะ พี่หมูเพิ่นก็ได้บอกมาแล้วเนาะค่ะ ฟันตัวใดนะคะ บนวิ่ง 3 นะคะ ให้ฟันที่ 3 นะคะ คันบ่มักตัวเลขที่พี่หมูเพิ่นจับให้นะคะ ก็สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้นะคะเนาะ 3 ตัวเด่นนะคะ 6 นี่เป็นตัวรองนะคะ เป็นหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ เนี่ยค่ะ จับคู่ให้ 83 นะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ 86 นี่เป็นตัวรองนะคะท่านผู้ชม 86 นี่เป็นตัวรองนะคะ ล่างวิ่ง 1 ฟันให้ 1 ตัวเดียวนะคะ 1 ตัวเดียวนะคะ เป็นหลัก 10 นะคะ แล้วก็ฟันให้ที่ 16 นะคะ 17 นะคะ แต่ว่าเน้นๆ ก็คือ 16 นะคะ ก็บ่ให้ถิ่มนะคะเนาะ 17 นะคะ ก็เอาไปเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ ทางเกดเองนะคะ ก็ได้เอามาแบ่งปันนะคะ ให้เอฟซีลองเอาไปแนมเบิ่งนะคะ กับสำนักอื่นๆ นะคะ มักบ่มักค่อยว่ากันอีกทีนะคะ สำหรับท่านใดชอบนะคะก็ตามนะคะ ท่านใดขัดก็ผ่านเด้อค่ะ เพราะว่าพี่หมูเพิ่นก็ได้เอามาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าทางเกดเองกับพี่หมูนะคะ ก็ได้เอามาแบ่งปันเอฟซีนะคะเนาะ นะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ โตใหญ่อยู่เนาะ เนาะค่ะเนาะ แม่ๆ พ่อๆ ก็สิแคปทันอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าเกดได้เอาขึ้นหน้าจอไว้ให้โดนอยู่เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ ว่างวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 ของพี่หมูนะคะ ฟันที่ 3 นะคะ บนรอง 6 นะคะ เด่นที่ 83 นะคะ ไปจับจองไว้เลยเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 นะคะ ขอให้โชคหมานกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เกดก็สวัสดีค่ะ